สวัสดีค่ะ สนุกกับทีมงานพวกเรานะ เต็มเลย มาเกี่ยวข้าวกันเอาแรงกันนะ มากินข้าวแล้วต้องมาเกี่ยวข้าว
หนูไปเกี่ยวให้แล้วนะเมื่อกี้น่าจะประมาณ5
<laughs>
กรัมได้
นู่น
5 กรัมใช่ไหม
5 กรัม
5 กรัม
5 กรัม
อ๋อ 5 กรัมกรัม
เต็มอยู่ทุ่งนา
5 กรัม
เท่าไหร่ กรัมเท่านี้
เลย <laughs>
ไม่ เอาไม่หาย นี่
เอาอีกแล้ว
อย่าเดินตามไป
คนละกรรมสองกรรมก็
คนละกรัมสองกรัม
ได้การแล้ว โอ้ยหนอ วันนี้นะไม่แดดไม่แรงนะวันนี้น่ะครึมครึม
กินข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวบ้านป้าถอนเป็นกระติบกระติบแต่ไปเกี่ยวให้5 กรัม
ไม่เป็นไร กว่าจะได้มาตั้ง800 กิโล
อันนี้ อันนี้ถามเลยครับอันนี้น้ำเปล่าหรือว่าน้ำยาชูกำลังครับ
เปล่าไม่ชู
เนาะ
ไม่ชู
นี่ชูอยู่นี่เดี๋ยวติดแดง
ไม่ นึกว่า40 ดีกรี
ไม่ดี
เนาะ
ไม่ใช่ยาลองเบ้ยไม่ใช่ <laughs> ยาลองหนูขอโทษนะ บ้านเราไม่ดีกีแต่กินกาแฟ
ป้าถอนถามหน่อยครับ ทำไมที่นี่เขายังเกี่ยวข้าวแบบเกี่ยวมือกันอยู่เขาไม่เกี่ยวแบบใช้เครื่อง
ตามอกบอกว่าเอารถเกี่ยวนะข้าวมันร่วง
อ๋อ
วันนี้ปีนี้งานไม่ค่อยเยอะด้วยเพราะว่าข้าวโพดมันตายก็เลยเกี่ยวมือเอา
คือเกี่ยวมือผลผลิตมันจะได้เยอะกว่า
ค่ะถ้ารถสีมันปั่นไม่แรงก็ ถ้ารถเกี่ยวเม็ดมันจะร่วงรถมันปั่นเข้าไง
มันก็จะได้น้อย
ความคิดของตามอก เขาคิดอย่างนั้นแหละก็เลยตามอกคิดยังไงก็ตามนั้นจะไม่มีปัญหาไง
อ่า
พี่ชายลัตตี้
<laughs> แต่ถ้าว่า
แต่ว่าอันนี้เกี่ยวไว้กินใช่ไหมป้าถอน
พี่ชายลัตตี้
กินค่ะ
อืม
ว้าย
คนตีน
พี่คนโตพี่คนรอง
อันนี้ที่เกี่ยวทั้งหมดนี้กินได้แบบทั้งปีเลยไหม
คนตีนไอ้สัส
ก็ส่วนมากเราก็ไม่เคยได้ขายไงก็เลี้ยงยายเนาะทำเลี้ยงยายกินนะครอบครัวพี่ไปใครมาก็กินด้วยกันไงไม่ได้ขายข้าวเป็นร้อยก็ไม่ได้ขาย
อ่า
นักข่าวที่ไหนกวนตีนเพื่อเฮียเอาไอเด็กเฮียเนี่ย
เราก็ทำ
อันนี้มาขโมยน้ำแข็งเขาแล้ว <laughs> เอาวันนี้มาขโมย
เอาตัวนู้นก็ได้รถไถนะอีกทางหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ป้าถอนนานนี้ป้าถอนมีกี่ไร่ครับ
หลายไร่
พี่แนนกี่ไร่หลายไร่
ร้อย
หลายไร่
ร้อยกว่าไร่เลยเหรอ
2 ไร่กว่า
อันนี้ทำนาแม่แบมแม่แบมให้ทำเพราะว่าแม่แบมทำไม่ไหวก็เลยให้ค่อยทำจ้าง
แต่ป้าถอนอ่ะมีอีกที่หนึ่งอยู่เป็นร้อยกว่าไร่เกือบ200 อ่ะ
โอ้ยสาธุตรงไหนดิ <laughs> ตรงไหนอ่ะ
นี่เศรษฐีกกอกนะ
สุดยอด
ภูเหล็กไฟเหรอ
เออทั้งลูกเลยทั้งลูกเลยเนี่ย
ปั๊มมา
ลูกเหรอ
เนี่ยที่ป้าถอนหมดเลยเนี่ย
ปั๊มไม้โอนให้เรียบร้อยแล้ว
เนี่ยนะ FC เนี่ย ที่ป้าถอนหมดเลย
น้ำกันเนี่ยขโมยนี่
เดี๋ยวขโมยเลยพี่ขโมยกิน
เอาเลย
FC เนี่ยขโมย
ไปแล้วหนึ่งแก้ว
นักข่าวอมรินทร์มาทำอะไรครับ
ขโมยครับ
เกี่ยว
เป่าปีแต่ปีไม่ดัง
มากินข้าว
เหรอ
ใช่
อ๋อ นู่นก็ช่างภาพของ ช่องไม่ค่อยดังนะครับเสื้อขาวอ่ะ
ช่องอะไรครับ
ช่องไม่ค่อยดัง
อันนั้นเขาทำอะไรอันนั้นเขาหาอะไรนู่นน่ะ
นู่นหาอะไรอ่ะ
แล้วเขาหาอะไร
อ๋อ
ทำไมไม่เอาเคียวเข้ามาหนูเคียว 3 อันหนูอยู่ในนั้น
อันนั้นไม่ค่อยดังอันนี้ช่องไม่ดัง
อันนี้ช่องดัง
ช่องไม่ดัง ช่องไม่ดัง
อันนี้ก็ช่องดัง
ช่องไม่ดัง
ข้างหลังก็ช่างภาพช่องดัง ที่เจ้าชู้มาก
เออขนลุกเลย
ดังดังคือแปลว่าก่อไฟ
ไม่ใช่
ดังไฟ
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 แน่งงไอสัตว์งงงง
เซ็งเซ็งเลยเซ็ง
เออ
งง
เลย
ภาษาลาว
งงเป็นไก่ตาแตกเลยสัตว์
ป้าถอน
ฮะ
ที่100 กว่าไร่เอาปลูกอะไรบ้างครับ
โอ้ต่อไปจะปลูกเห็ดละโงกขายแล้วเด้อจะไปปีหน้านี่จะไปเอาพันธุ์ไม้ยางนาเนาะมาปลูก
อืม
เพราะว่าที่เราเป็นภูเขาเราต้องปลูกแบบนั้นขาย ถ้าไปทันก็ได้นะ ถ้าไปไม่ทันเขาขโมยหมด
ทุกวันนี้ยังไปขึ้นไปหาของป่าอยู่ไหม
ไป
ครับ มีอะไรบ้าง
ไปอยู่ เห็ด
ฤดูนี้จะมีอะไร
หน้านี้ไม่มีเห็ดกระด้างออกเป็นทีที
นี่เดี๋ยว
เห็ดกระด้างออกหมดแล้ว
จะให้ FC ป้าถอนมาดูการทำของเล่นพิทิศมาดูดิการทำของเล่นมาดูดิ อันนี้ เขาเรียกว่าอะไร
เรียกว่าปีครับ
ปีที่ทำจากอะไรครับ
ปีที่ทำจากต้นข้าวที่เราเกี่ยวไปแล้ว
แล้วทำยังไงต่อ
เดี๋ยวจะลองทำแบบอันนี้นะ
หาเสียงอะไร
อันนี้แบบเสียงแบบหวีดเสียงหวีด
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไหนเสียงหวีดเสียงทุ้มอ่ะ
ถ้าเสียงทุ้มต้องเป่าฝั่งนี้
อ๋อ
อืม
คือเมื่อก่อนเขาจะเล่นกันแบบนี้ใช่ไหมเวลาเกี่ยวข้าวเสร็จเนี่ยนะ
ใช่ เด็กอีสานไม่มีของเล่นหรอกเขาก็เล่นอันนี้กัน
ใช่ เนาะไม่มีโทรศัพท์นะแต่ก่อน
ใช่ครับเขาก็
ใช่ ลวงซะ
เอาเถินลีลาอยู่นั่นแหละ ถ้าปีหัวยองเป็นไหม
ปีหัวหยองไม่เป็นครับ
เขาก็ทำไม่เป็นเห็นจะรุ่นพี่เขาทำ
มีหัวถู
ปีหัวหยองคือยังไง
อ่ะ
ก็
ก็หัวมันจะยังหยองทำเอานี่ไง นี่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 
เอาเคียวดีกว่า
โอ้ย
เออต้องใช้เคียว
เราใช้เคียวตัด
เอา8 นาทีใช่ไหม
อยากลงก็ลง
ไม่รู้จะดัง ไม่รู้จะดังหรือเปล่านะ ไม่รู้จะมีเสียงหรือเปล่า
อย่าให้เสียชื่อเด็กยโสนะครับ
เอาลง อ๋ออันนั้นละเกียว อ๋อ หัวหยองละอันนั้นน่ะ
อันนี้เสียงทุ้ม
เฮ้ย แล้วเมื่อก่อนเขาเอาเป่าไล่เอาเป่าอะไรเป่าเล่นเฉยๆนะ
เป่าเล่นเป่าแข่งกันทำเล่นว่าใครจะทำเสียงดังไม่ดัง
ใช่
ขอลายลำเพลินลายลำเพลิน ลายลำเพลินลายลำเพลินหน่อย
ทำเพลิน
ลำเพลินลำเพลินบอกไงลำเพลิน
กินกาแฟกันไหมนี่
ทำเพลิน
แต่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 
ป้าถอนแบบนี้เมื่อก่อนป้าถอนเคยเล่นไหม
เล่น
เหรอ
เอาลูกหลานมาเวลาเขาดื้อก็นั่งทำปีให้เขาเป่าเขาก็นั่งเป่า พอเป่าตายแล้วก็มานั่งทำให้เขาใหม่
อืม ตอนเด็กเล่นไหมครับ
เล่น
เหรอครับเขาแข่งอะไรแข่งกันเสียงดังเนี่ยเหรอ
เออ พ่อแม่ก็ทำให้โตมาก็ทำเอง
ป้าถอนเคยเดินขึ้นเขาแถวนี้ไหม
เออ ขึ้นแต่ภูเหล็กไฟแล้วเราไปหาเห็ดหา ส่วนมากจะเก็บเห็ดเก็บผักหวานภูเหล็กไฟนะ
อัน นี่นะนี่อันนี้คือภูเหล็กไฟนะครับ
ค่ะเออภูเหล็กไฟของเรา ถ้าหมดหน้าก็คืออยู่บ้าน
ไม่แล้วไอ้พวกนี้มันขึ้นไหมครับแถวเนี้ยแถวเนี้ยแถวเนี้ย
ทางนี้ไปไม่ถึง ทางนี้เป็นป่าไม้พยุงหมดเลยแถวนี้นะไม้พยุงเยอะ
อ๋อทำไมไม่ขึ้นไปอะครับ
สูญพันธุ์หมดแล้ว สูญพันธุ์หมดแล้ว มาอยู่บ้านเขาขายก่อนไม่ทันขายนะเขา
อืม
แพงเด้อท่อนถ้าสากกระเบือนี่400-500น่ะ
มันเป็นไม้สงวน
ใช่
ไปขายทำไมอ่ะ
อุ้ยแต่มันเป็นราคา เอามีเขา
มันเป็น มัน
เอาเงินทำอะไรก็ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ขายหมด
อย่าทำผิดกฎหมายไม่ได้
<laughs> เงิน
ไม่ จะมาพูดออก YouTube อีบไดเด้อ
เอาแล้ว แดงไหมล่ะ
ฮะ
แดงไม่เอาออก
ไม่แดงครับไม่แดง
<laughs>
วาย นี่นี่นี่ หลังคาจะไปแล้วหลังคาป้าถอน
อันนี้ก็อาศัยเขาอยู่
ครับจะทำยัง
เอา
ให้ได้ค่อยครบ8 นาทีกัน
พอแล้วไม่แปดก็ได้ เราไม่ได้จำกัดปะนั่นหรอกอ่ะ
เหรอ
ค่ะ ขอบคุณทีมงานนะที่มาแวะเวียนเยี่ยม